เด็กจิ๋ว เด็กจิ๋วอยู่ไหน
ท่านผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋ว มาเรียนขี่ม้าค่ะเด็กจิ๋วมีอุปกรณ์ใหม่ๆมาแนะนำด้วยนะคะก็จะมีถุงมือแล้วก็ มีรองเท้าแล้วก็มีหมวกกันน็อก
เฮ้ยจิ๋วถุงมือสวยอ่ะซื้อจากไหนคะ
สวยแล้วค่ะป้าป๋าซื้อให้
แคมุนนะสั่ง วันนี้ขี่ม้ากระโดดเลยนะคะโอเคไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ไหนเขาดูรองเท้าบูทหน่อยสิคะรองเท้าบูทซื้อจากไหนคะ
วันนั้นอะอีไก่พาไปซื้อที่โลตัสค่ะ
ไหนรองเท้าบูทกี่บาทคะ
สิบ
กี่บาทไม่รู้ไอ้ไก่ไปซื้อค่ะ
อันนี้แหละรองเท้า นี่ค่ะ ยืนได้เลยไม่จับเรา แล้วก็ล้ม ใหญ่ใหญ่
หลังลุก เท้านะ แขนก่อนอ่ายืนไว้ยืนไว้ค่ะอ่านั่ง ยืน อ่ายืนเลยปึ๊บ โอ้ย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 นั่งยืน อ่ายืนปุ๊บพออ่านั่ง ลงมา อีก อ่า
ไปส่งของให้
ถ้าให้นั่งไว้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรให้ท่าสวยแบบนี้ไว้ก่อนนะอย่ายันขาไปข้างหน้านะครับอย่าก้มตัวอย่างอหลังให้ยืดยืดตัวไว้
โอเค
อ่านั่นแหละง่ายขึ้นนะ
โอเคเขา
ลุกค่ะยืนนั่งไปเรื่อยอ่ายืนขึ้นเรื่อยๆทำไปเรื่อยนะคะ
ว่า
ลุก
ว่างจ้ะ
นั่ง
เออเออได้แล้วมีว่าน
ลุก นั่ง
อืม
นั่ง
น้องแกมใส่สีขาวด้วยเนี่ยคุณแม่บอก
ลุก นั่งเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเป็นมือขวาเปลี่ยนเป็นมือขวา
ปวดหัวเลยแหละปกติน้องแกมเนี่ยเป็นคนตั้งแต่เล็กมา ใส่เสื้อเปื้อน
อ่ากางแขนมือขวาออกไป
เล่นก็เยอะกับเพื่อนที่โรงเรียน
ลุก
ไม่เหมือนพี่คิมพี่คิมจะใส่สะอาดที่ตอน
นั่ง ลุก นั่ง ลุกอ่าทำไปเรื่อยค่ะลุกอีกลุกไปเรื่อย
เสื้อแม่
อ่ะลุก เอ้ยกางแขนไว้ลุก เฮ้ยอึดไม่ขึ้นเลยนะคนสงสัยตังค์เยอะคนเนี้ยตังค์ในกระเป๋าเยอะใช่ไหม ไม่มีตังค์อะทำไมยุกลุกไม่ขึ้นอ่ะ อ่าพลิกไปขานะอ่าไปเรื่อย นั่นแหละไปขาไปเรื่อยไปเรื่อย ครับครับ ตกใจป่ะ ตกคอบ้านอ่อนมาเฮ้ยลุกนั่งนั่นแหละดี อ่าคือตัวตรงๆไว้มือไม่ต้องดึงนะคะอย่าดึงมือนะใช้แรงที่ขา ดีนั่นแหละดีมองไกลๆไว้มองข้างหน้าไว้ค่ะ อ่า นั่นแหละ หน้าไว้ คอค่ะจังหวะดีเยี่ยมเดี๋ยวจะได้ปล่อยมือแล้วมั้งอย่างเงี้ยเอ้ยตาจอบเดินพัก ยืดพักแรกดี ไปไป กลับมานั่งลงยืนหลังคื
เสร็จแล้วค่ะ
จ้ะ
ทำมาเลยค่ะ